ไปเพื่อนๆ พอแล้ว ยายเก็บยังไม่ถึงครึ่งเลย นี่ ได้แค่นี้นะคะ นู่นพี่หมื่น นี่นะคะ พี่หมื่นเอาไปกินแล้วนี่ <laughs> พี่หมื่นไปกินแล้วครึ่งหนึ่ง มา นายายทำการล้างสตรอเบอรี่ก่อน เดี๋ยวจะตำ สวัสดีจ้า มาแล้วจ้า มาแล้วจ้าเพื่อนๆ ขณะนี้เป็นเวลา 2 ทุ่ม 20 <laughs> เข้าสวนมาแล้วรอบหนึ่ง ลืมเพื่อนๆ ลืมตัดหน่อไม้ฝรั่ง เออ เราไปตัดหน่อไม้ฝรั่งกัน ดู โอ้ย ฝนตกตกเพื่อนๆ เอ้ย ดูสลัดยาย ดู ว้าย สวย ดูดิ สะออนเนาะ กินแต่ในบ้านผักกินจน <laughs> สีสวยนะ เฮ้ย ฝนตกตก น่าจะกรอบอร่อยนะเพื่อนๆ เอ้ย น่าจะกรอบอร่อย ฝนตกตก เอ้ย โอ้ย ข้างบ้านมาไล่ไก่เข้าคอกแล้ว ดู เอ้ย โอ้ย นี่ฝนตกตก ยายจะมาขุดกระเทียมไปดองน้ำผึ้ง โอ้ย เดี๋ยวหาเก็บสตรอเบอรี่ไปจิ้ม กลางคืนอยากกินของเปรี้ยวๆ เดี๋ยวก่อน ไปตัดหน่อไม้ฝรั่งก่อน เอาสตรอเบอรี่ด้วย โอ้ นี่ อุ้ย นี่ด้านข้างเห็นปะ ลับมีดมาอย่างดีนะวันนี้ โอ้ ยา ยา อ้าว พี่หมื่นมาด้วยนะ มาตอนไหน Sie brauche Futter. นี่ ยาวอีกเฮ้ย ไม่ค่อยเยอะแล้วเพื่อนๆ จะหมดหน้าแล้ว ยายตัดแค่ถึงสิ้นเดือนนี้ก็หยุด จริงๆ โอ้โห นี่ อันนี้ ไดน้ำ โคราบี สีม่วง โอ้ย จริงๆ แฟนยายให้อาหารและไก่ อาหารกระต่ายแล้วนะ <laughs> แต่ก็อยากออกมามั้ง อากาศดีๆ ก็อยากออกมาเนาะ โอ้ย มันหนัก มันจะล้มบ่นี่ นี่ มันจะล้มมาหาหน่อไม้ฝรั่งยาย นี่ อันนี้มันหักแล้วนี่ โอ้ย เละเทะไปหมด ยายใส่รองเท้าบูทมาแล้วเนี่ย ฝนตกมาก็ดีอย่าง แต่ว่าหวังว่าสตรอเบอรี่ยายไม่เน่านะ เห็นว่ามันตก 3 วันเพื่อนๆ นี่ ได้แค่นี้นะคะ นู่นพี่หมื่น ไป เดี๋ยวยายจะเก็บสตรอเบอรี่นิดนึง อยากกิน เพื่อนๆ แค่ฝนตกวันเดียวนะ แต่มันพรวดพราดพรืบเลยนะ นี่ เอ้ย เห็นไหม ตรงนี้มันตาย หนอนกิน ยายก็เลยมาเสริมใหม่ แต่อันนี้สองร่องนี่ ยายปลูกก่อนใช่ไหม มันก่อนที่ยาย อันนี้ทีหลังที่ว่ายายมาขุดดอกไม้ออกเนาะ แต่อันนี้ โอ้โห เนี่ยพริกทอดสวย แต่พริกธรรมดาเราไม่สวย อันนี้พริกทอดสเปนเนาะ ทอดสวย แต่พริกไอ้เนี่ยไม่สวย ไม่รู้เป็นไง มันอากาศมันไม่ให้บ่นี่ นี่ถั่วฝักยาว เดี๋ยวมาใส่ค้างให้ละ พรุ่งนี้ถ้าฝนไม่ตก ไป เก็บสตรอเบอรี่ เก็บสตรอเบอรี่ ว้าย ลูกโตโต นี่ เก็บเลย โอ้ย บอกพี่หมื่นว่าพรุ่งนี้จะทำเค้ก แล้วมาเก็บตอนนี้จะได้ทำไหมเค้กพรุ่งนี้ น่าจะได้อยู่หรอกนะ เค้กก็นิดเดียว ไม่ได้ทำเยอะสักหน่อย ฝนตกตก เก็บก่อน เก็บก่อนที่ตัวทากมันจะกินก่อนยาย คืนนี้มันออกมาแน่ คืนนี้มันออกมาหากินแน่ตัวทาก ยายเก็บก่อน <laughs> เก็บก่อนตัวทากเลย ปีนี้ไม่ได้ ปีนี้ยังไม่อยากพูดถึง ไม่อยากถามหา ไม่มีหุ่นไล่กา เพราะว่ายังดีอยู่ ยังไม่เห็นรอยนกกัด นกจิกนะ ว้าย เอ้ย เพื่อนๆ อู้ เยอะเลย อู้ ดูอันนี้ เบ้อเร่อเลย อู้ อันนี้ อู้ สวยๆ ทั้งนั้นเลยเพื่อนๆ เอ้ย อันนี้ยายวางไอ้นั่นฟางไว้ มันไม่เลอะเนาะ แต่ว่ามันเป็นที่ซ่อนของตัวทากเด้อ ถ้ามันไม่เลอะ เลอะก็ไม่เป็นไรหรอกเพื่อนๆ เราก็เอาไปล้าง ธรรมชาติ เราไม่ได้ฉีดยาเนาะ ว้าว ว้าว จมกระหน่วยไม่อาไงท้า นี่ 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 โอ้ย เก็บแค่ตรงนี้เอง ได้ตั้งเยอะตั้งแยะเพื่อนๆ เอ้ย <laughs> เก็บแค่ไปไม่ถึงไหนเลย นี่ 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 มาแล้วตัวทากนี่ ตัวเบ้อเร่อบักเอฟเลยนี่ เฮ้ย เดี๋ยวจัดการก่อน โอ้โห โอ้ย เปิดไก่ทิ้งไว้เพื่อนๆ โอ้ย ไม่ใช่กลับบ้านลืมไก่ อ๋อ เพื่อนๆ อ๋อ โอ้ โอ้ยเนาะ โอ้ย สตรอเบอรี่ปีนี้ ยอมรับว่าสวย อู้ นี่ เยอะเลย โอ้ย ตัวทากอย่ามากินของยายเด้อ ตัวทากเด้อ พรุ่งนี้มากินโมโหได้นี่ นี่ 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 มันเริ่มสุกแล้ว ไปเพื่อนๆ พอแล้ว ยายเก็บยังไม่ถึงครึ่งเลย นี่ ยายเก็บแค่ตรงนี้ นี่ ตรงนี้ เนี่ย ตรงนี้ ตรงนู้น นู่น นู่น ตรงนี้ นี่ เหลือตรงนี้ ตรงนี้ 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 นู่น ไปนู่นเลย เนาะ แต่ตรงนี้มันใหม่เนาะ มันลูกใหญ่ๆ เนี่ย ตรงนี้มันปลูกใหม่ ปีที่สองเนี่ย ตรงนี้ปีที่สอง อันนู้นปีแรกเนี่ย ยังไม่ใหญ่ ปีแรกเนาะ ไป ยายไปล้างก่อน ล้างอยู่นี่อีก ล้างอยู่นี่ แล้วก็ไปล้างในบ้านอีก ไป เดี๋ยวเอาไก่เข้าบ้านก่อน ให้พี่หมื่นเอาสตรอเบอรี่กับหน่อไม้ฝรั่งเข้าบ้านแล้ว เดี๋ยวยายมาเอาไก่เข้าบ้าน ฝนตกตก เอา <laughs> กราดไอ้หญ้ามันเปียก เอาหญ้าตากแห้งมาให้ โอ้โห แย่งกันกินเลยเนี่ย หญ้าตากแห้งที่ซื้อนะ ของยายยังไม่ได้ ต้องรออีก 2 เดือนถึงจะให้กินได้ เข้าบ้าน เข้าบ้านเร็ว ไก่สองตัวมาแล้วนู่น อีกตัวหนึ่งมาแล้ว กุ๊ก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  ถอนแรดีทไปกินไอ้ส้มตำเพื่อนๆ อยากกินส้มตำตอนดึก ตำแบบยังไงอะ ตำแบบง่ายๆนะเพื่อนๆ ไม่พิถีพิถัน กินส้มตำเปล่าๆ ไม่รู้ว่ามันไม่ได้กินนานเลย ขนาดเพื่อนๆเห็นไหม ขนาดไปบ้านมาลัยวันนั้นนะ ไปงานวันนั้นนะ กับข้าวเยอะแยะ ผลสุดท้ายกินกันแต่ส้มตำ ตำส้มตำสองรอบเนาะ คน <laughs> ไม่รู้อะ มันแล้วแต่คนชอบเนาะ นี่เอาแค่นี้พอ อยากกิน ดู นี่ดู โอ้ย เพื่อนๆ อากาศเย็นๆ ฝนตกๆ เดี๋ยวก็ออกดอกได้กินแล้วนี่ นี่ใครอยากรู้หญ้าตั๊กแตนรสชาติยังไง คล้ายๆตัวนี้แหละ คล้ายๆยอดถั่วลันเตาเนาะ นี่ยายเอาไปแค่นี้เลย แล้วไปเอาสลัดหน่อยหนึ่ง เอาสลัดนี่เลย ขี้เกียจเปิดบ้าน ขี้เกียจเปิดบ้านผัก นี่ผักชีก็สวยด้วยผักชี เอาสลัดนี่ ว้าย เพื่อนๆเลย กรอบน่าดูเลยนะ ฝนตกๆอย่างนี้ กินเมี่ยงเนาะ ยายเก็บเอาข้างล่างข้างล่างไป แฟนยายก็บอกว่า เมื่อกี้เขาน่าจะมีสลัดด้วยนะ ยายก็ลองบอก โอ้ย ไม่ทัน ข้างบ้านมาคุย <laughs> ก็เลย จริงๆก็จะทำสลัดให้นั่นแหละ แต่ว่าข้างบ้านมาคุยก็เลยไม่ทันได้มาเก็บให้ ถ้ามีอยู่ในบ้านก็ทำให้อยู่ ไม่มีอยู่ในบ้าน นี่ ไป ตำส้มตำ มีมะละกออยู่เนาะ ไม่ได้ตั้งใจเลยว่าจะตำนะเพื่อนๆ ยายก็ยังไม่รู้เลยว่าจะกินอะไรเนาะ คิดไม่ออกว่าจะกินอะไร ตอนกลางวันก็กินไอ้นั่นไปแล้ว ไข่ดาวกับไอ้แจ่วบองไปแล้ว เย็นนี้ก็ยังไม่รู้ว่ากินอะไรเนี่ย 2 ทุ่ม 3 ทุ่ม จะ 3 ทุ่มแล้วมั้งนี่ ไปตำส้มตำกินเล่นๆ กินส้มตำเล่นๆ นี่ นี่นะคะ พี่เมินเอาไปกินแล้วนี่ <laughs> พี่เมินไปกินแล้วครึ่งหนึ่ง มา แม่ยายทำการล้างสตรอเบอรี่ก่อน เดี๋ยวจะตำใส่ โอ้ ว่าจะตำเปล่าๆ โอ้ย มีหอยดอง ตำใส่หอยดองดีกว่า เดี๋ยวยายขอล้างสตรอเบอรี่ทำความสะอาดนี่ก่อน เอาหน่อไม้ฝรั่งแช่ก่อนเนาะ นี่นะคะ มะละกอ 15 วันแล้วนะคะเพื่อนๆ ตั้งแต่ยายซื้อมาได้ 15 วันแล้ว ยังสดอยู่เลย ตำไปสองรอบ น่าจะได้สี่รอบเนี่ย กินคนเดียวเนาะ เดี๋ยวยายขอปอกก่อนเด้อ ยังสดๆ อยู่เลยนี่ สับไปสับมาน่าจะได้สองรอบนะคะเพื่อนๆ นี่ <laughs> ยายไม่ตำเยอะ ตำแค่นิดนึง มะเขือเทศแช่แข็งนะคะ นี่ นี่วันก่อนยายกินไม่หมด ยายก็เลยขูดมา ยายก็เลยเอาไปแช่ดู เห็น เอ้ย ไปตากแห้ง เขาบอกว่าตากแห้งแล้วมาแช่มันจะเหมือนเดิม มันไม่เหมือนเดิมอ่ะ หรือว่าต้องสับ อันนี้มันก็ยังเหี่ยวๆ อยู่ เหมือนกับน้ำมันหายไปนะเพื่อนๆ หรือว่ามะละกอนี้มันไม่เหมือนบ้านเรา อันนี้มันก็ยังกระด้างกระด้างอยู่อ่ะ ยายแช่ตั้งแต่เช้าแล้วเนี่ย มันยังแบบ บอกไม่ถูกอ่ะ เหมือนกับว่า มันฟื้นตัวมาอยู่ แต่ว่ามันขาดน้ำอ่ะเพื่อนๆ น้ำมันหายไปอ่ะ เนอะ นี่ มันไม่เหมือนเดิมหรอก บางคนก็บอกว่าเหมือนเดิม ไม่รู้ว่า เดี๋ยวลองดูมะละกอบ้านเราดู บีบน้ำออกมันก็ ไม่ใส่ดีกว่า กลัวเสียรสชาติ นี่เสร็จแล้วเพื่อนๆ มากินกัน กินเปล่าๆ เลย ไม่มีข้าว กินเล่นๆ นี่แหละ กับสตรอเบอรี่ แฟนยายเมื่อกี้ก็บอกอร่อย ว่าอย่างเงี้ย บอกว่า <laughs> สตรอเบอรี่อร่อย มันอร่อยสิ มันได้น้ำเลย โอ้ย ดูลูกนี่ ยายขอไปกินก่อนนะ ไม่ได้ถ่ายคลิปให้ดูหรอก เพราะว่ามัน เดี๋ยวให้ดูนาฬิกา แทนนาฬิกาบอกเวลา ตีซะว่า 3 ทุ่มครึ่งเนาะ <laughs> ไป แค่นี้แหละ โอ้โห เพื่อนๆ เดี๋ยววันหลังค่อยชิมโชว์ ว้า นัวดีนี่ นัวนี่ ดำ ดำ ดำปื้อๆ อันนี้ก็อร่อยนะ มันแล้วแต่ มันแล้วแต่ มันแล้วแต่พันธุ์ ส้มตำก็ อื้อหือ เพื่อนเอ้ย ตำใส่หอยดอง ไป ไป ใครอยากกินก็ตามมาเด้อ <laughs>